สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune พยากรณ์วันนี้จะมาพยากรณ์คนนักษัตริย์ฉลูนะครับ หรือปีวัว ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะตรงกับปีฉลูจรธาตุทองนะครับ ปกติแล้วคนปีฉลูเนี่ยจะมี ธาตุประจำตัวคือธาตุดินนะครับ แต่ว่ามันจะเวียนกันน้ำไม้ไฟดินทองห้าธาตุเนี่ยนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าปีนี้จรมาเป็นธาตุทอง ก็กลายเป็นว่าดินกำเนิดทองนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันอีกทีครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์ไว้แล้ว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ เพิ่มเติมของปีนักษัตริย์ฉลูนะครับ ซึ่งเป็นปีไทยสวยทับนะครับ คำว่าปีไทยสวยทับหมายถึงเป็นปีประจำของปีตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็คือปีฉลูทับที่เดิมนะครับ เขาเรียกว่าครบรอบเนาะ เด็กที่เกิดในปีนี้ก็คือคนที่เกิดหนึ่งขวบนะครับ คนที่มีเกิดปีฉลูที่อายุน้อยๆเนี่ยจะต้องอายุครบรอบ สิบสอง ปีนะครับ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็ สามสิบ หก ปีนะครับ แล้วก็นับไปเรื่อยๆจนถึงแซยิดเนี่ยหกสิบ ปีนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือคูณด้วย สิบสอง ไปเรื่อยๆ ไม่เก่งเลขนะครับ ก็ไปนับเอาเอง ไปคูณกันเองใน เครื่องคิดเลขนะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นปีครบรอบของปีฉลูนะครับ ตัวผมเองเกิดปีฉลูเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นครบรอบเหมือนกันเนาะ ทีนี้เมื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นปีที่มาทับ สิบสอง ปีเนี่ยในทางจีนนะครับ เขาหมายถึงว่า เป็นการครบรอบถนนชีวิตของเรา สิบ ปีอัพเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าแต่ละแต่ละสิบปีจะมีการเปลี่ยนอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นการอิงของหลักจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อิงในโหราศาสตร์ไทย เพราะว่าเรามาทางโหราศาสตร์ไทยเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะผิดพลาดผิดเพี้ยนนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นคำพยากรณ์ที่เจาะลึกในรายละเอียดที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ หมายถึงว่าเขาหยิบเรื่องนั้นมาพูด เราหยิบเรื่องนี้มาพูดอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตรงบ้างหรืออาจจะขัดแย้งกันบ้าง มันก็แล้วแต่ว่า ใครเห็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ดูที่เหตุผลมากกว่าว่าเขาพูดมามันตรงกับเราไหม แล้วมันมีเหตุผลยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลือกฟังเอาแล้วกันเนาะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ดีนะของปีฉลู อย่าไปฟังนะครับ ที่บอกว่าปีนี้ปีชงปีฉลู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรของเขาเนี่ยนะครับ ปีชงมีแค่ปีเดียวคือปีมะแม่นะครับ ปีนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยปีฉลูเป็นดาวไทยสวยทับ หมายถึงว่าโชคลาภมากุมตัวนะ เออ แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาฟังเพิ่มเติมกันเลยครับ เนื่องจากว่าดาวไทยสวยเนี่ยเขายึดที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ สังเกตดูว่าถ้าเป็นในทางไทยที่เราฟังกันทุกวันเนี่ยนะครับ คือดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีมังกร ก็คือปีฉลูนะครับ ปีนักษัตริย์ชวดจะอยู่ที่ราศีธนูเนาะ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยครบรอบ ส่วนปีนี้เนี่ยใครที่เป็นปีฉลูที่แท้จริงเนี่ยจะต้องมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรเท่านั้นนะครับ ถึงจะหมายถึงว่าคนนั้นเกิดปีฉลู เออ ประมาณนี้ แต่ปีฉลูบางทีอ่ะมันจะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเสิร์ชเข้าไปในราศีกุมก็มีนะ อันนี้คือ หมายถึงว่าดูคร่าวๆของลักษณะของไทยง่ายๆเพราะเราอาจจะไม่เข้าใจการผูกดวงของจีนอะไรแบบนี้นะครับเลยว่าเอ๊ะตกลงฉันเกิดปีอะไรกันแน่อะไรแบบนี้นะครับก็ ต้องดูปีด้วยเนาะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเสด็จในเดือนมีนาคมนะครับเข้าไปสู่ราศีกุมก็เลยทำให้บางที ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมก็จริงนะแต่คุณยังเป็นปีฉลูอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนั้นทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของไพ่สวยทับตัวนี้นะครับก็เป็นว่าผู้ใหญ่มากุมตัวนะหมายถึง ดาวปกติของเราเนี่ยคนปีฉลูเนี่ยหมายถึงธาตุดินหมายถึงความหนักแน่นเอาบอกลักษณะนิสัยก่อนนะครับลักษณะนิสัยของคนปีฉลูเนี่ยคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า จะต้องเป็นคนที่ ดื้อเงียบนะครับเพราะว่าบัวเนี่ยมันหมายถึงการทำไร่ไถนานะครับก็หมายถึงว่าการใช้แรงงานก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หนักแน่นในพฤติกรรมในอารมณ์ในสิ่งต่างๆนะครับเป็นคนที่ดื้อคนอื่นบอกยังไงไม่ฟังนะครับ ทำตามที่ตัวเองต้องการหรือที่ตัวเองนั้น เชื่อมั่นมากกว่าอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเชื่อมั่นในการกระทำของตนค่อนข้างจะสูงมากนะครับเป็นคน บางคนก็บอกว่าดื้อรั้น หัวชนฝาบางคนก็บอกว่าดื้อตาใสแล้วแต่นะครับที่ว่าเขาจะบอกแต่หมายความว่าเป็นคนดื้อเงียบนะครับเออเป็นคนอย่างนี้หมายความว่าบางทีอ่ะฟังนะ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนฟังนะใครพูดอะไรมาฟัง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 แต่บางทีก็เถียงบ้างแล้วแต่นะครับแต่เป็นคนที่มีคำตอบให้กับตัวเองหมายถึงว่ามีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองไม่ต้องการให้คนอื่นมาจูงจมูกแต่ถ้าจะจนด้วยคำพูดของคนที่แบบว่าเออมันเป็นเหตุเป็นผลนะอะไรแบบนี้เพราะปีฉลูเนี่ยเป็นปีที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เด่นนะครับเพราะว่าเป็นนิดในรอบสิบสองปีนะครับก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยไม่ค่อย เก่งหรือไม่ค่อยที่จะแบบว่าเทียบชั้นกับปีนักษัตริย์อื่นได้แต่เราชอบมักหาประสบการณ์ของตัวเองมากกว่าเก่งในเรื่องของการมองโลกการประสบการณ์ในทางโลกียะในทางโลกเนี่ยเก่งมากเป็นคนที่เป็นนักปรึกษาเป็นนัก คือราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีแห่งความคิดเป็นราศีแห่งนักปฏิบัติเป็นนัก นักเขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้นำในองค์กรใหญ่ๆเลยนะครับคือคนปีฉลูเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ จัดการรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเนี่ยเด่นแต่เป็นลักษณะของการที่มองโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่าไม่ยึดติดกับตำราเออเราเอาความจริงเข้าว่าไม่มโนอะไรแบบนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงและก็ยึดถือความเชื่อมั่นของตัวเองสูงมากเป็นคนเจ้าทุกข์นะ เครียดเก็บกดแบกภาระ ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไป แบกภาระคนอื่นเยอะแยะมากมายเพราะสังเกตดูว่า วัวสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นเกวียนให้กับคนอื่นเขาถูกไหมเขาลากเขาจูงไปก็ตามนั้นแหละนะครับไปทำไร่ไถนาอย่างงานหนักๆทั้งนั้นแต่จงจำไว้เถอะว่า ในภายตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกลำบากรู้สึกชีวิตทำไมมันข้นแค้นยากเข็ญอย่างนี้แต่โตไปวัยกลางคนเนี่ยคุณจะได้ดีกว่าคนอื่นเขาเพราะว่ามันแปลว่าการเก็บสะสมรวบรวมแต่ต้องเป็นคนที่เก็บเก่งนะถ้าใครที่เก็บเก่งเนี่ยคือเป็นธาตุดินเก็บเก่งอยู่แล้วแต่ไม่ทุกคนบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับอย่าคิดว่าเหมารวมเป็นตัวเองทั้งหมด คือเป็นคนที่ถ้าเก็บทรัพย์เก่งเนี่ยจะรวยรวยมากเลยในอนาคตเนี่ยเป็นคนที่รวยกว่าคนอื่นเขาในยามบั้นปลายคนอื่นเนี่ยแซงหน้าเราไปหมดเลยแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ดวงชะตาเปิดเนี่ยเราจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาเขาจะงงเลยว่าเรามาจากไหนเหมือนเป็นมามืดอะครับเออแซงหน้าคนอื่นเขาไปเลยแล้วก็จะรวยกว่าคนอื่นเขาด้วยนะครับแต่ต้องเป็นคนเก็บเก่งย้ำอีกครั้งแล้วก็ต้องเป็นคนขยันอดทนเพราะว่าธาตุดินเนี่ยมันเป็นธาตุประจำตัวหมายความว่าความหนักแน่นความที่เราต้องเก็บสะสมแล้วมันจะเป็นปึกแผ่นมันจะเป็นอ่าเป็นหลักเป็นฐานเงินทองพอกพูนทวีคูณนะมันต้องเข้าใจก่อนว่าดวงชะตาเราเป็นแบบนี้เราจะได้ดีหลังวัยกลางคนขึ้นไปนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจเนาะทีนี้ดาวไทยสวยอย่างมาทับในปีนี้นะครับจรธาตุทอง ดินกำเนิดทองคือตัวเราเนี่ยต้อง action ตัวเราต้องรู้สึกว่าเหนื่อยหนักแบกภาระ นะครับแต่ จะได้ดีขึ้นเพราะทองเนี่ยมีค่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับ ธาตุทองจะมาเกื้อหนุนเรานะครับเป็นลักษณะของเงินทองนั่นแหละหรือเป็นลักษณะของความแข็งแกร่งในชีวิตหมายความว่าได้รับประสบการณ์ได้รับ คุณงามความดีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นลักษณะของการที่ ขยับฐานะนะครับไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นยกระดับฐานะสิ่งที่ดีขึ้นอาจจะรวยได้ด้วยนะครับเพราะว่าท้ายสวยมาทับตัวมาถึงว่าโอกาสมาถึงตัวแล้วผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมแต่ก็อยู่ในกฎระเบียบที่อึดอัดนะครับคุณจะต้องอึดอัดหน่อยจะต้อง แบกรับเหนื่อยยากมีงานหนักๆวิ่งเข้ามาหาเราให้เราต้องทำแต่ไม่ต้องเกี่ยงงอนกับโชคลาภไม่ต้องง้ออ่าคือหมายว่าเราต้องเข้าใจดวงชะตาแล้วเราก็ทำไปให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะตอบแทนเราแล้วเราก็จะสามารถเงยหน้าอ้าปากได้เลยนะครับเป็นเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดนะไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่ร้ายหรือไม่ดีนะแต่ในปีหน้าก็ยังดีอยู่แต่ว่าเอาเป็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของคนปีฉลูอยู่นะครับแต่ระวังเรื่องของความอึดอัดเรื่องของความที่แบบว่าผู้ใหญ่ให้โทษนะครับก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับคนปีฉลูเนี่ยมักจะเป็นคนที่โอตภัย พอเวลาพูดอะไรอ่ะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วพูดขัดแย้งกับผู้ใหญ่กลายเป็นว่า มันจะผิดกันพยายามรับฟังทำไม่ทำอีกเรื่องแต่รับฟังเขาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเถียงเขานะครับเขาจะพูดอะไรเออก็ ให้ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไปทำของเราแต่เราเนี่ยต้องรับฟังคนอื่นเขาไว้ด้วยกรองไว้ด้วยว่า สิ่งที่เขาสนับสนุนหรือสิ่งที่เขา เลือกให้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าที่เราคิดก็ได้แต่เราต้องมาประมวลผลอีกครั้งถ้ามันดีจริงเนี่ยเราก็ทำตามเขาเถอะแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะของเราดีกว่าโอเคเราก็ทำของเราอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะแต่ว่าควรจะรับฟังคนอื่นไว้บ้างนะครับแล้วก็เรื่องของการข้ามหัวผู้ใหญ่เนี่ยนะครับต้องต้องระวังเพราะว่าคนพฤหัสบดีเนี่ย อ่าหมายถึงว่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงว่ามักขัดแย้งกับผู้ใหญ่ก็กลายเป็นว่าอาจจะผิดพลาดผิดหวัง อ่าไม่สมหวังกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุ้มสมอะไรแบบนี้ต้องต้องเอาขอโทษนะครับ จึงต้องเหนื่อยยากทำด้วยตัวเองแต่ จำไว้อย่างหนึ่งว่าตัวเราจะสำเร็จได้จากตัวเราเองนะครับด้วยการกระทำของเราเองด้วยความเลือกของเราเองแต่เลือกให้ถูกทางทำให้ถูกทางต้องมีสติทุกครั้งในการเลือกในการทำ ต้องมีเหตุผลกำกับทุกครั้งไม่ใช่ว่าเราทำของเราแต่ไม่มีเหตุผลเนี่ยอันนี้ก็พังเพราะเราเลือกผิดของเราเองนะครับแต่ถ้าเราเลือก แล้วเราคิดแล้วคนอื่นพูดมาเอามากรองโอเคดีปรับแก้อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรทำของตัวเองไปดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ทำไปก็ถือว่าตัวเราเนี่ยจะได้ฝึกทักษะเพิ่มเติมนะครับคือพูดง่ายๆว่าอันนี้แอบกระซิบเพราะเป็นปีเดียวกันเนาะคือเราเนี่ยพยายามฟังคนอื่นเขาไว้เพราะว่ามันเป็นทางลัดนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้เองทั้งหมดเพราะว่าคนปีฉลูเนี่ยไม่ชอบอ่านหนังอาจจะไม่ชอบตำรับตำราไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรมากมายชอบแบบว่าอิสระมากก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเราฟังคนอื่นแล้วเราเอามาปรับประยุกต์ใช้ดึงความที่ว่าเขาพูดเขาอธิบายเขาสรุปเนี่ยผมเป็นคนแบบนี้ก็คือแบบว่าเอาง่ายๆแบบ คือจะมานั่งไล่ยาวอารัมภบทเนี่ยมัน มันงงมันไม่เข้าใจมันเหมือนไม่ถึงแก่นเหมือนอะไรเงี้ยแต่พอเวลาพูดมาเราเข้าใจเราเก็ตเราก็ดึงตรงนี้มาใช้ได้เลยก็กลายเป็นว่าเราลัดขั้นตอนจะทำให้เรานั้นเหนื่อยเหนื่อยน้อยลงนะครับเพราะปีฉลูเนี่ยเหนื่อยมากบอกเลยดวงชะตามันเป็นอย่างนี้เพราะราศีมังกรเนี่ยคือดาวเสาร์มันคือความเหนื่อยยากนะครับและยิ่งปีนี้ดาวเสาร์มากุมเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียหมายถึงว่า เราต้องใช้เวลายาวนานในการกระทำเพื่อให้มันสำเร็จและเหนื่อยยากแล้วก็แบกรับเนี่ยแต่ดาวเสาร์จะตอบแทนด้วยความมั่นคงเป็นปึกแผ่นการยกระดับฐานะการยกให้เรานั้นอาจจะรวยขึ้นมาได้เลยนะครับเราอย่ากลัวดาวเสาร์แต่เราต้องเข้าใจดาวเสาร์ว่าดาวเสาร์เนี่ยช้าแต่ชัวร์นะ เหนื่อยยากนะ ต้องแบกรับนะต้องอดทนนะแต่สุดท้ายเนี่ย คือเขาเรียกว่า ก้าวกระโดดนะครับเข้าใจคำว่าไม่ได้เดินตามขั้นนะแต่ก้าวกระโดดเลยอะไรแบบนี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าผลตอบแทนมันมากแต่ความกดดันความเครียดมันก็มีอยู่อันนี้เราต้องเข้าใจเนาะแล้วถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะโกได้ง่ายแล้วเราก็จะ ยกระดับฐานะได้ง่ายๆเราก็จะว่าเออขอบคุณมากเลยปีนี้ปีทองของเราจริงๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราเนี่ยเหมือนกับเราจะออก product ออกมาแล้วดูโดดเด่นต้องทำให้โดดเด่นนะปีนี้คือใครที่มีอาชีพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าธุรกิจการค้าเนี่ยพยายามตกแต่งร้านค้า ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่ต้องลงทุนมากนะทำยังไงก็ได้ที่ให้คือการลงทุนเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ทำให้ดูหรูดูดีดูแพงเนี่ยมันก็มีนะเออเราก็ไปศึกษาตรงจุดนั้นและคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการหรือทำงานเกี่ยวกับปีฉลูเนี่ยค่อนข้างดีกับทางราชการนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุดินเนี่ยหมายถึงความหนักแน่นนะครับในทางราชการด้วยและทีนี้หมายความว่า เราเนี่ยเพิ่มศักยภาพของตัวเราเองนะครับเรียนรู้ให้มากแล้วเราจะเป็นที่โดดเด่นและก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเหมือนเป็นการติดมงกุฎ อะไรให้กับเรานะครับติดใส่สูทผูกไทนะครับผู้หญิงพยายามแต่งตัวให้ดูสวยงามผู้ชายแต่งตัวให้ดูภูมิฐานให้ดูดีเรียบๆหรูนะครับก็จะทำให้เรานั้นดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพราะธาตุทองแปลว่าความหรูหราและความสุขสบายนั่นเองนะครับเราก็จะเหมือนกับเราได้สุขสบายไปในตัวมันมันเป็นกระแสอย่างหนึ่งนะในทางฮวงจุ้ยหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่ได้รวยหรอกแต่เราทำตัวรวยไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ดีแต่อย่าเป็นหนี้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยหนี้ก็แปลว่าเราอาจจะทุกข์ในภายหลังได้นะครับเพราะเพราะเราเดินทางผิดไงแต่ถ้าเราแบบว่า เออแปลเปลี่ยนทุกอย่างให้ดูดีก็คือการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับแล้วก็แต่งตัวให้ดูดีภูมิฐานก็พอไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงนะทีนี้ การยกระดับฐานะในเรื่องของปัญญาอะไรแบบเนี้ยศักยภาพของเราเนี่ยเราก็จะโดดดูโดดเด่นแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนเราเต็มที่เลยก็ถือว่าเป็นปีทองของเราได้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้เนาะก็ สีนะครับที่ดีของคุณคือสีน้ำตาลเบจ สีเบจสีฝุ่นนั่นแหละนะครับสีที่มันออกแบบครีมๆนะครับแล้วก็เป็นสีที่เกี่ยวกับสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับคือสีโทนเนี้ย earth tone อ่ะเขาเรียก earth tone นะครับใครที่ไม่รู้ก็ไปดูชาร์ตสีของทาบ้านนะหรือพิมพ์เข้าไปในพี่กูนะครับ Google เนี่ยดูได้เลยว่าสีอ่าสี โทน ธาตุดินนะครับหรือสีเบจอะไรประมาณนี้นะครับก็สีโอรสอะไรแบบนี้นะครับได้ ทีนี้ ทิศที่สำคัญของคุณเนี่ยคือทิศเฉียงทั้งหมดนะครับแต่ปีนี้คือโดดเด่นคือตะวันออกเฉียงเหนือเอาทิศตรงนี้ไว้ก่อนนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศที่ดีสำหรับเรานะครับแล้วก็ สิ่งที่จะเสริมศักยภาพของเราให้ดูดีแล้วก็มั่นคงแล้วก็ดีในอนาคตก็หมายถึงความอดทนอดกลั้นอดออมเนี่ยคือสิ่งที่ดีสำหรับคนปีฉลูแล้วคุณจะได้ทุกอย่างตามปรารถนาอย่าลืมนะครับอดทนอดกลั้นอดออมนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืม กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ